สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีธนูค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน การเรียนสุขภาพและความรักนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิปคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ มันจะดูกว้างมากๆนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันเนาะ แล้วก็พิเศษนะคะในคลิปนี้นะโบก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือการดูดวงนะคะ พลังงานโดยรวมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สอง ค่ะ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นรายปักษ์นะคะ คือปักต้นเดือนกับปักปลายเดือนนั่นเอง ว่าเอ่อมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักนี้นะคะ สามารถดูได้ในคลิปคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันนะว่าในเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีธนูนะ จะเป็นยังไงบ้างคะ High Prince ห้า คทา เจ็ด คทา ห้า เหรียญ ราชินีถือเหรียญ The Death สี่ คทา The Lover Hermit แล้วก็ สิบ ถ้วย ในเดือนนี้ของชาวราศีธนูนะคะ โบรู้สึกว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ในเดือนนี้น่าจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเข้ามาผสมปนเปอยู่กับในทุกๆเรื่องนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของอ่าสิ่งแรกนะคะที่โบเห็นชัดๆเลยนะคะ หนึ่งคือในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานอาจจะมีอุปสรรคระมัดระวังในเรื่องของการคอนแทคกับบุคคลผู้หมู่คนเยอะๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนไม่เข้าใจกัน มันเลยทำให้การทำงานนั้นดำเนินได้อย่างมีอุปสรรคนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทำอะไรแล้วทำให้ชัดเจนค่ะ อย่าลังเล ตัดสินใจด้วยความแบบมั่นใจ แล้วก็รอบคอบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพื่อลดปัญหาในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นเนาะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีความลำบากในเรื่องของการเงิน บางคนนะคะ อาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินมากๆในเดือนก่อนหน้านี้ หรือว่าจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการต้องมีการใช้จ่ายไปเกี่ยวกับคนรักนะคะ การต้องเอาเงินไปดูแล take care ในเรื่องของแฟนของคนรักอะไรประมาณนี้ คือน่าจะเหมือนมีปัญหาแบบ ต้องให้เราไป support มีปัญหาต้องให้เราไปช่วยเหลือ หรือคนรักต้องมาช่วยเหลือเราอะไรประมาณนี้ ซึ่งการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะจบ มันก็จะจบปัญหานี้ได้แหละนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังมีปัญหาจุกจิกในระยะยาวที่คุณต้องไปจัดการแก้ไขอีกพอสมควรนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยโบมองว่าน่า น่าจะเข้าไปแก้ไขหรือช่วยเหลือผ่อนคลายปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคนมีคู่นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการได้ฤกษ์มั่นหมายนะคะ การได้แต่งงานนั่นเองนะเนี่ย สามใบเนี้ยนะคะ คือการมีความเขาเรียกว่าบางคนอาจจะได้ข่าวดีนะคะ ในการแต่งงาน การมีครอบครัวเนาะ สิบสี่ กุมภาหรือเปล่านะคะ อาจจะมีฤกษ์แต่งงานในช่วงนี้ก็มีนะคะ โบคิดว่าน่าจะได้จัดได้แต่ง แล้วก็ได้รับข่าวดี มีการมั่นหมายความมั่นคงในชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ The Hermit เอ่อ ออกมา อ่า ในช่วงนี้คุณน่าจะตกตะกอนทางความคิดอะไรได้หลายๆอย่าง อาจจะเริ่มสร้างความมั่นคงมั่นคั่งให้กับชีวิตครอบครัว ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วน่าจะเริ่มริเริ่มดำเนินการสิ่งต่างๆ เออ แล้วก็ในเรื่องของการจัดงาน ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ระมัดระวังในคนหมู่เยอะ การมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการจัดงาน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังการวางแผนวางแผน พยายามทำอะไรให้รอบคอบนะคะ ไม่แน่ใจว่าในช่วงนี้จัดได้ไม่ได้ก็ปรึกษาคนที่รู้ ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมาให้ความช่วยเหลือให้ความรู้ แล้วก็ทำให้งานมันราบรื่นไปได้นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยพลังงานมันเป็นสิบ สิบถ้วยเนาะ ผมมองว่าก็ น่าจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี ที่ง่ายๆคือความมั่นคงในชีวิตของครอบครัวหรือว่าสถาบันครอบครัวในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆ ก็ยินดีกับ เอ่อ ทุกๆคนนะคะที่จะแต่งงานในเดือนนี้ด้วยแล้วกันเนาะ อืม ก็ถือว่าโดยรวมไม่มีนะคะ อ่า เรามาระวังในเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วย ล้มป่วย แอดมินเลือดตกยางออกนะคะ เข้าโรงพยาบาล หรือว่าโรคเรื้อรังอะไรประมาณนี้ ก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สุขภาพเนี่ย บางทีอะด้วยความที่มันแอดมินเนาะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินด้วยก็ได้นะคะ อันเนี้ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ โอเค งั้นเรามาดูรายปักษ์กันดีกว่านะว่า เป็นยังไงกันบ้าง มาดูค่ะ ปักแรกนะคะ วันที่หนึ่ง วันที่สิบห้าค่ะ การงานเป็นยังไงบ้างคะ การงานค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในเดือนนี้น่าปากแรกของต้นเดือนน่าจะราบรื่นค่ะ ก็ถือว่ามีการประสานงานการทำงานโอเคดีมากๆเลยสำหรับทำธุรกิจครอบครัว หรือว่าการค้าขายนี่ก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะ ราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรเลยนะคะ สามารถก็ค้าขายได้ปกติเลยประมาณนั้นนะ มาในเรื่องของการเงินค่ะในเดือนนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างดีค่ะ มั่นคงมั่งคั่งกันเลยมากพอสมควรเลยนะคะ ในการเงินนะคะอ่ะในเมื่อว่าการงานดีธุรกิจดีนะคะ การเงินก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ค่อนข้างมีความมั่นคงมั่งคั่ง การมีโอกาสมีการได้รับหยิบยื่นทางการเงินเข้ามาหาคุณโดยที่ไม่รู้ตัวก็มีนะคะ ค่อนข้างมั่นคงดีนะคะ โบแทบจะไม่ได้ติอะไรเลย โชคลาภลาภลอยค่ะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ โบยังไม่เห็นเด่นชัดนะคะ แต่ส่วนใหญ่เงินที่ได้มาน่าจะไม่ได้มาลอยๆ แต่ได้มาจากการทำงานนะคะ เขาเรียกว่าไม่สีเหงื่อไม่ได้ตังค์นะคะ มาในเรื่องของสุขภาพค่ะ อ่ะในเรื่องสุขสุขภาพนะคะ ก็อาจจะออกตั้งแต่พื้นดวงแล้วนะคะ แต่ว่าว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไกล การเดินทางด้วยยวดยานพาหนะนะคะ ต่างๆ ไม่ว่าจะสองล้อหรือสี่ล้อก็ตามระมัดระวังด้วยนะคะ มาในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆค่ะ The Magician โอ้โอ้แปดเหรียญค่ะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังมีความขยันนะคะ มีการใส่ใจในเรื่องของการเรียนนะคะ อืม มันก็จะผลไปตามในความขยันและตั้งใจเรียนของของน้องๆเลยเนาะ อืม สามดาบคืออะไร แต่ระมัดระวังในเรื่องของเรื่องเพื่อนด้วยนะคะ ใครที่ชักจูงไปในแนวทางที่ไม่ดีหรืออะไรไม่ดีก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะ อย่าไปทำ เรารู้อยู่แล้วว่าหน้าที่ของเราคืออะไรทำอะไรนะคะ ก็ทำตามหน้าที่ของเราไปดีกว่าเนาะ มาในเรื่องของความรักค่ะ เป็นยังไงบ้าง หนึ่งดาบ หก ดาบ ในเรื่องของคนโสดค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณยังโสดอยู่เนาะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารการติดต่อสื่อสารมาจาก เอ่อ ใครคนใดหนึ่งอาจจะเป็นคนรอบข้างในชีวิตเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่ติดต่อสื่อสารมาหาคุณก็ได้ แต่สำหรับคนรักนะคะ คนรักคนมีแฟนคนมีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโปรเจกต์ได้เดินทางนะคะ ไปทำในสิ่งที่คุณโอเคคุณต้องการ หรือบางคนถ้ามีในรูปแบบของครอบครัวแล้วอะไรแล้วเนี่ยอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากทางครอบครัว อาจจะได้รับข่าวที่ทำให้คุณต้องเดินทางไปหาเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยหกดาบคืออะไร โอเค อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่คุณต้องคอยไป support ในเรื่องของครอบครัวหรือว่าข่าวสาร คนที่ส่งข่าวสารมา คนในครอบครัวน่าจะส่งมาในเรื่องของการเงินก็ได้ ซึ่งคุณอาจจะต้องไป support ไปดูแลครอบครัวไม่ของคุณก็เขาก็ได้ในเดือนนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูปักหลังกัน ปักหลังค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เป็นยังไงบ้างคะ การงานของชาวราศีธนู อืม ไพ่ดีไม่แพ้ปักแรกเลยนะคะ การงานถือว่าราบรื่นค่ะ สามารถ control ผู้ใต้บังคับบัญชาบัญชาทุกอย่างได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ คุณน่าจะเอาอยู่ดูแลอยู่นะคะ อาจจะมีงานเร่งงานด่วนงานหนักมาก แต่คิดว่าคุณน่าจะเอาอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ในเรื่องของ การเงินเดือนนี้ค่ะ การเงินเดือนนี้นะคะ ปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายไปในสิ่งที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนห้องพัก เปลี่ยนที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็อาจจะเตรียมเงินสบายไว้ตรงนี้บ้างนะคะ แต่ว่าถือว่าไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ โชคลาภลาภลอยค่ะในปักหลังค่ะ โอ้ หนึ่งเหรียญ Nice to Dabs อ่ะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยโมมองว่ามีเข้ามานะ แต่มีเข้ามาที่นี้ก็คิดพิจารณาในเรื่องของลาภลอยดีๆนะ อย่าซื้อเยอะ หรืออย่าแบบ ไปยึดติดกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเยอะอะค่ะ โบบอกว่าถูกก็อาจจะถูกแต่ว่าลาภลอยในที่นี้อาจจะไม่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เหมือน เหมือนเป็นลาภลอยแบบประเภทที่ว่ามันเป็นของที่เป็นเช่น คุณน่าจะได้รับ ข่าวสารว่า เออเหมือนว่างงานตำแหน่งนี้คนเก่าเขาไม่โอเคออกไปอ่ะคุณได้เสียบแทน คุณก็ได้เงินได้งานได้ตำแหน่งดีๆที่แบบเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแทนอะไรประมาณนี้นะ หรือบางครั้งแบบประมาณว่าจับฉลากนะคะ แล้วแบบ เหมือนคนก่อนนี้เขาไม่ติดต่อตามที่กำหนดนะคะ แล้วก็แบบกลายเป็นชื่อคุณที่ได้เป็นผู้โชคดีแทนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ลาภลอยโบมันน่าจะแบบประมาณนั้นน่ะ เออ ก็ ก็ดู ดูกันดีๆแล้วกันเนาะ ในเรื่องของสุขภาพปักหลังนี้เป็นไงบ้างคะ ห้าเหรียญ The Sun เอ่อ ในเรื่องของสุขภาพทางการเงินนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือน อ่า มืดแปดด้านตันมาก ไม่ ไม่รู้จะเดินทางออกไปทางไหนนะคะ มันอาจจะดูแบบดูเหมือนไม่มีความหวัง โอ้ ทำไมมันเจ็บจัง ทำไมมันป่วยจัง ทำไมมัน มันแย่นะคะ แต่อยู่ดีคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอหมอ เจอยา หรือว่าเจอรูปแบบการรักษาที่ทำให้คุณโอเคขึ้น แข็งแรงขึ้น ถือว่าแบบเหมือนแบบสวรรค์บันดาลให้แบบได้มาเจอหมอหรือได้ ได้มากินยาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หายขึ้นให้ดีขึ้น ในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆนะคะ พยายามอย่าไป เล่นนะคะ อย่าไปติดเล่นติดคุย ติดทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะ เวลาเรียนก็ควรเรียนนะคะ ก็คืนกลับมาทบทวนนะคะ พักผ่อนนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเอง อย่าแบบทะเลถลายกับเรื่องที่แบบเป็นเรื่องบันเทิงหรือเรื่องที่ไม่น่าสนใจจนมากเกินไปนะคะ การรับรู้ติดต่อสื่อสารในสังคมอะถือว่าได้นะคะ แต่ว่าการเราต้องแบ่งแยกการรับรู้ข่าวสารหรือว่าการใช้โซเชียลออนไลน์ให้มันถูกต้องถูกวิธีนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ The Lover The Fool เก้าถ้วย ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็ยังจะใช้สถานะ เอาเป็นว่าชอบชีวิตโสด ชอบสถานะการโสดพอสมควร ต่อให้มีคนมาสนใจคุณก็น่าจะแบบไม่ได้ไปโฟกัส คุณน่าจะโฟกัสเกี่ยวกับความประสบความกาความสำเร็จในชีวิตของคุณเสียมากกว่า ถ้าเป็นคนมีคู่ช่วงนี้ก็จะรักกันดีค่ะ มีอิสระได้ไปท่องเที่ยวได้ไปทำนู่นทำนี่นะคะ มีเกณฑ์ได้แบบไปใช้ช่วงเวลาที่แฮปปี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธนู ถ้าใครอยากดูดวงในเรื่องของความรักโดยเฉพาะก็เข้าไปกดในที่ playlist ได้เลยนะคะ โบมีคลิปการดูดวงแบบเฉพาะของความรักไว้ให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal ไว้ด้วยนะคะ วันนี้โบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย